สวัสดีนะครับนะฮะวันนี้KRIT Garage นะครับจะพาไปดูเซ็ตหกรูนะครับใส่ SUV พี พี วี นะครับว่าของที่ร้านเนี่ยมีล้อแบรนด์ไหนนะฮะยางตัวไหนแล้วก็ช่วงล่างรวมถึงท่อตัวไหนให้เลือกก็ไปดูกันนะครับ เซตนี้นะครับก็วันนี้เราพาไปดูตัว WWORK นะครับ Made in Japan เอส วัน นะตัวนี้ มาใหม่ล่าสุดเลยปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับล้อเบานะฮะห้าก้านยกสำหรับคนที่เบื่อลายเดิมๆนะครับอยากใส่แนวญี่ปุ่นบ้างนะฮะก็มีใส่มาหลายคันแล้วนะลายนี้หล่อเลยนะครับที่สำคัญราคางบหลักหมื่นเท่านั้นนะครับ นะครับเป็นตัว WWORK นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง Enkei Tuning นะครับ ตัวนี้ลายขายดีของร้านเราเลยนะฮะที่สำคัญตัวนี้ก้านยกหลบเบรกด้วยนะครับเบรกใหญ่เบรกโตพ้นสบายเลยขอบสิบแปดนะครับตัวนี้กว้างเก้านิ้ว สีสันสวยงามนะครับ ตัวยางที่ร้านแนะนำจะเป็นตัว Pirelli นะครับสายลุยนะครับวัยรุ่นบราซิล made in Brazil เลยนะครับ
This is Brazil.
กับ Toyo นะครับ Protect Sport นะครับตัว เอ ที นะฮะ Made in Japan นะครับสายลุย ก็จะได้เงียบหน่อย แล้วก็เสียงไม่ดัง นะครับสำหรับสองตัวนี้ให้เลือกเลย Pirelli และก็ Toyo ในส่วนของโชคนะครับแน่นอน PROFENDER นะครับจบสุดเลยนะฮะนุ่มหนึบเซ็ตง่าย sub tank หน้าหลังตรงรุ่นนะครับตัวนี้นะฮะรับประกันสองปีนะครับใส่เซ็ตตั้งศูนย์เรียบร้อยนะฮะ เดิมๆเนี่ยอาการมันก็จะทักกระด้างแข็งทั้งล้อทั้งยางทั้งโช้คนะครับตัวนี้เนี่ยจบเลยนะครับใส่ยาวๆนะฮะวิ่งทางไกลลูดขึ้นสะพานเข้าโค้งเกาะถนนอยู่แน่นอนนะครับแค่โช้คชุดเดียวก็ช่วยได้เยอะแล้วนะสำหรับตัวนี้ นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวท่อไอเสียตรงรุ่น เอช เค เอส นะครับตัวนี้ก็มีท่อนกลางมีพักกลางให้แล้วก็ท่อนปลายเป็นปลายคาร์บอนนะครับตรงรุ่นเลยขันน็อตได้เลยนะฮะที่สำคัญเสียงไม่ดังเสียงเพราะขับสนุกนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ เหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมาเลยนะครับตัวนี้แนะนำเลยเซตนี้นะครับ นะก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ สายล้อ หก รูนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น D-Max Fortuner นะครับ Ranger นะครับ Raptor ใส่ได้หมดเลยนะครับ ตัว หก รูนะฮะ Revo นะครับ ก็ใช้ได้เช่นกัน ก็แวะมาเลือกสินค้าที่ร้านนะที่สำคัญที่ร้านขายของแท้เท่านั้นนะครับ e n g a Tuning WWORK West Sport นะครับ มีให้เลือกหลายตัวเลยตัวยางคุณภาพนะฮะหลังการขายยาวๆ ที่สำคัญโช้คติดตั้งเซ็ตเนียนๆหลังการขายแวะมาได้ตลอดนะครับ ตรงรุ่นก็ฝากไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ